สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC วันนี้มาหาครูเสือนะคะครูโซ่แต่เผอิญไม่อยู่นะคะ เรามาดูน้องหมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต๋าเอ้าใส่ไว้ใส่ว่าขังคอกไว้ท้องท้องอย่าเห็นน้องเด้อท้องท้องอย่าเห็นน้อง เราไปดูน้องหมานะคะ น้องหมาของเกษตรการพูนเต็มอยู่ เอ้าใส่ล่ะ หายเหมือนละตีออกคอก มีจักโตมีหาโตพุ่นพุ่นพุ่นมาแล้วมาแล้ว เห็นพี่ๆเข้ามาตีนั่นนี่เพชรแน่อย่าเฮากันอย่าเฮากันอย่าเฮากันท้องเจ้าจะไปแพ้ไว้ โอ้ยยกขาจ่อยพี่น้องเอ้ยนี่นะคะ น้องหมานะคะ ของเกษตรการใหญ่ละตัวนี้ เอาบ่ตังเลี้ยงน้องบ่ตังสิเลี้ยงน้องบ่นี่อย่าคบน้องเด้อพุ่นเจ้าของบ้านเขาเฮาแล้วอย่าคบน้องอย่าคบน้อง นี่นะคะทองอย่าคบน้องเด้อเออกำลังหนาหักเลยพี่น้อง มีโตแม่จักโตนี่ โอ้โตแม่หมดโตแม่หมดปาดเมลอนเจ้าคือปลูกข้าวเดียวคือจังใหญ่ไว้แท้พอเดือนยังนี่
เลยเดือนแล้วครับ
เต้ขอยเห็นว่าหันเอง
เอามาดูได้นะครับ
เข้ามาดูได้ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งก่อนเอ้ยลูกน้องข่อยนี่แล้วหลายแห้งเปิดแย้มเอาซื่อๆเขาบ่ได้ดอกลูกน้องหลายแห้งนี่นะคะ โตแล้วนะคะ เมลอนไปตาได้กินน้ำเพิ่นบ่น้ออุ่มเอาน้ำใส่ร่องน้ำตีบ่ได้หดแต่ว่าน้ำเขาร่องเลย โอ้ให้ซึมเอาปาดใหญ่ไว้อีหลี
อาทิตย์ละครั้ง
ข้าวเดียวหนึ่ง
2 อาทิตย์เลยครับไปไหนเพราะว่าฝนมันตก
โอ้2 อาทิตย์จังให้เท่านึงถ้าฝนตกช่วงนี้ฝนตกดูเนาะวันนี้เรามาดูเมลอนนะคะนี่ อย่าคบน้องเด้อนั่งผุน ปล่อยน้ำเข้าร่องเลย
ใช่ เอาง่ายๆนะ
เอาง่ายๆ
ง่ายๆครับ
เมนล่ะก็สิซึมไปเองเนาะ บ่ต้องหดยาก โห เอา เขาต้องเลือกหน่วยออกไว้น้ำตี
นี่ครับเอาไว้ไม่เดียวครับผม
โอ้บ่เอาไว้หลาย
นี่ครับ เดี๋ยวลูกเดียว ไม่ต้องได้คัดลูกนะครับเดี๋ยว
บ้านได้คัด
ให้น้ำแล้วนะครับ
อย่าเข้ามาลูกน้อง
ช่วงนี้จะให้น้ำให้ปุ๋ย
ให้น้ำให้ปุ๋ย
แต่ว่าลาก
โตเร็วมากเลยนะคะ เห็นปลูกบางหันเอง
ไม่ไว้ครับ
ใหญ่เร็วอีหลี
แต่ว่าขันว่าฝนว่าตกแต่ว่าแดดออกวันนี้มันเกิดในไว้กว่านี้ครับ
นะ ถ้าแดดออกสิใหญ่ไว้กว่านี้อีก
ครับอันนี้มันฝนตกอยู่ด้วย
ฝนตกดุเนาะดีตัวมันบ่โซ ดีตัวบ่โซน้ำ เฮ้ยเจ้าขันน้ำไว้บ่ให้น้ำเข้าได้ ว่างวดนั้นเป็นหยังแจงโซน้ำสัน
มันไว้โทษนะมันเป็นหินล่าครับผม
โอ้มันขึ้นล่าข่อยนึกว่าต้องโซน้ำเห็น
เกิดล่าลง
ดูเด็กๆอย่าเข้ามาไม่ต้องเข้ามาเด็กหน่อยไม่ต้องเข้ามาอยู่พุ่นละทายอยู่พุ่นละอย่าตีกันกับน้องเด้ออย่าไปกัดน้องเด้อ
ให้น้ำให้ปุ๋ย
ให้น้ำให้ปุ๋ยแล้ว ปุ๋ยหยังนี่ปุ๋ยคอกติหรือปุ๋ยหยัง
ปุ๋ยขี้สร้างขี้งัวนะครับ
โอ้ผสมกันทั้งขี้สร้างขี้งัว
ใส่เดือน
โอ้ สวยมากเลยนะคะได้ฉีดยาบ่นี่
ไม่ได้ใส่สารเคมีครับใส่พวก ไอ้ชีวภาพครับ
อ๋อบ่ได้ใส่สารเคมี
ครับผม
ใส่แต่ชีวภาพ
ใส่พวกน้ำหมักเอาครับ
นี่นะคะลูกโตๆแล้วนะคะ ลูกโตแล้วเพิ่นสิคัดไว้ต้นละหน่วยเพิ่นว่า
ใส่ตัวนี้ แต่ว่าล่ากันลืมลงแล้วครับเอาฉีดยาฉีดไอ้
ล่านี่ขาวๆแม่นบ่นี่ เฮ้ยหยังขาวๆอยู่น้ำต้นมันนี่
ใช่ครับ
เฮ้ยมันอันนั้นเกิดมันเอง นี่แม่ต้นขาวๆนี่แม่ขึ้นขาวๆจังซี่แม่
ขาวอ๋อเป็นคราบ
โอ้เป็นคราบ
เป็นคราบยาง
เป็นคราบ
ครับ อันนี้ก็เอาลูกนี้ออกครับเอาลูกใหญ่ครับ
อ๋อไว้แต่ลูกใหญ่คัดออก
ครับลูกน้อย ลูกน้อยนี่ออก
ยังบ่ให้มันใหญ่จักหน่อยเอาไปผัดไปเกี่ยง <laughs> เนาะมันก็คือแตงอย่าเข้ามา บ่ต้องเข้ามาเด็กน้อย
อันนี้ไม้ยี่สุ่มเหรอครับ
แมน มีทองมีโอ้อันนี้มีเพชรเฮียนข่อยรวยตัว
ยี่สอง
<laughs> มีทั้งทองทั้งตังทั้งเพชร
นี่ตัง มันเป็นล่า
ไถลานเป็นแบบใด
เป็นจุดแบบนี้ครับ
อ๋อ
จุดขาวๆแต่ว่ามันบ่ทันได้ลามเพราะว่าฉีดไตโคเดอร์มาไว้รัดไว้ครับก็เลยชะลออยู่
วันนี้เรามาดู แปลงเมลอนนะคะ
รออยู่
ถ้าเดี๋ยวก็จะได้กินหน่วยแล้วนี่บ่ดุนดอกประมาณจักเดือนได้เก็บนี่
อีกประมาณ เดี๋ยว35ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งหลังผสมเกสรประมาณ35มื้อครับ35 42วันประมาณนี้
ในเร็วขนาดเลย
เดี๋ยวสิเร็วเรื่อยๆ
บัดนี้เขาพักดินไว้จักอันนี้จังค่อยใส่ปลูกอีกเทีย
ตากดินเพราะว่าแดดแห้งกับ7มื้อครับปลูกได้เลย
7 มื้อก็ปลูกได้เลย
ครับผม7วันปลูก แต่ว่าคันว่าบ่มีแดดก็โดนอยู่ครับ
ถ้าต้องพักดิน คือจังเฮ็ดหน้าล่ะถ้าเฮ็ดเลยเฮ็ดเลยโอ้ยเฮ็ดบ่ได้ผล เขาเสียหมด
แม่นครับ
วันก็บ่ออก
ต้องตากดินมันแห้งกัน
นี่หน่วยอ่อนอ่อนอ่อนเพิ่นเก็บถิ่มนี่
เดี๋ยวจะให้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อย
เอาไปผัด ไปต้มแจ่วก็ได้
ๆแม่นครับ
เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆก่อนนะคะ วุ่นวายไปหอดใส่น้อง
เดี๋ยว
โอ้พี่ถ่ายอยู่อย่าเข้าไปเข้าไปบ่ได้ เพชรจะเข้า บ่ได้เข้าบ่ได้มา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  ใส่ละท่อง นี่ไอตัวเล็ก ถ้าเจ้าบ่มีเงินก็ไปเอาเฮียนข่อยเด้อทั้งเพชรทั้งทองหลายหลายเฮียนข่อยรวยตัว <laughs> ดูนะคะทอง ทองเอ้ยเจ้าไปแผ่วไปทั่วทิพย์ทั่วเดียนเบิ่งค่ะเดี๋ยวก็โยกขา เด็กๆไม่ทำร้ายกันนะคะนี่บ่เฮ็ดน้องเลยค่ะทั้งตังทั้งทองแนมอยู่แต่ว่าบ่เฮ็ดน้อง ก็ได้มีโอกาสแวะมาเนาะค่ะแวะล่าว่างจักหน่อยก็แวะมาก็เลยแวะมาอันเบิง น้องหมานะคะ หมานี่ออกลูกเองติฮือจังได
เขามาทิ้งครับ
โอ้เขามาทิม โอ้ยไปตาลิตุนเถอะเนาะ แม่ก็เลี้ยงบ่ไหวคือกันละ3ตัวนี่ก็ยากพอแห้งเรา เอาใส่ว่าเปลี่ยนสถานที่เจ้าได้มองไม่ละติ
ยังเลยครับ
เอาแล้วหมาหมู่นั่นอยู่ใส่สันตัวใหญ่
มาก็ยุคมันเก้าเลยครับ
อ๋อ
เฮ็ดมันไว้อยู่นั่นครับ
ขังไว้นั่น
เฮ็ดมัน3ตัว
เฮ็ดหมัน เฮ็ดหมันแล้วจังสิแล้วถ้าพวกนี้นี่หมู่นี่ใหญ่ขึ้นก็ต้องเฮ็ดหมันนั่นนี่ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่แล้ว อย่าตีกันเด้อ พุ่นเจ้าของบ้านเขา เต๋านะคะเต๋า เจ้าถิ่นนะคะ เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้าน ดูพี่บัวนะคะพี่บัว พี่บัวแตงรอแล้วพี่บัว ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณเกษตรการนะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเมลอนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ อย่าเฮ็ดน้องเด้อล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีค่ะ